สวัสดีค่ะ พบกับ Aom เนตรหงส์ค่ะ หลายๆคนคงพร่ำบ่นใช่ไหมคะว่า <sighs> เหนื่อยกับชีวิตที่ต้องต่อสู้จริงๆ หลายๆคนลืมไปหรือเปล่าคะว่าเราต่อสู้ตั้งแต่เราเริ่มเกิดแล้วนะคะ โดยการที่เราต้องเริ่มหัดเดิน หัดวิ่ง ซึ่ง การหัดเดินหัดวิ่งของเราค่ะ มันก็คือการมานะบากบั่นด้วยตัวเราเอง ใครก็ทำแทนเราไม่ได้ การสู้ชีวิตก็เช่นกันค่ะ เหมือนกันกับเราที่เริ่มหัดเดิน เราต้องค่อยๆเดินทีละก้าว ล้มบ้าง ลุกบ้าง เป็นเรื่องปกติ แต่ณวันหนึ่งค่ะ การหัดเดินของเรา มันก็จะทำให้เราทรงตัว และก็เดินได้อย่างคล่องแคล่ว การใช้ชีวิตในการทำงานก็ล้วนแต่จะต้องต่อสู้ทั้งสิ้น เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปข้างหน้า และก็เติบโตในหน้าที่การงานหรือธุรกิจ อ้อมเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการต่อสู้เช่นกันค่ะ ในการทำงานณปัจจุบัน อ้อมต้องทำร้านอาหาร ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ บอสมาทำที่เมืองไทยครั้งแรก เราต้องเริ่มงานทั้งในเรื่องของระบบ การดูแลพนักงาน การเทรนพนักงาน การเทรนเชฟ ซึ่งรสชาติอาหารต่างๆ ย่อมไม่เหมือนกับที่ เราได้เคยทำมา นั่นก็คือการต่อสู้กับหลายๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกพนักงาน การสัมภาษณ์งาน การจะทำยังไงให้ลูกค้าได้พึงพอใจ อ้อมก็ต้องใช้ความบากบั่นแล้วก็มุ่งมั่นเช่นกัน จากแรกๆที่รายได้หลักแสนค่ะ จนณปัจจุบันก็มีรายได้ หลักล้าน ต่อเดือน ซึ่งมันก็คือความมุ่งมั่นแล้วก็ความพยายามการต่อสู้กับหลายๆอย่าง ทั้งในเรื่องของการดูแลลูกค้า การที่พนักงานบางคนก็มีหลากหลายนิสัย เชฟก็มีทั้งในเรื่องของคนที่ มีอีโก้ค่ะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทำตามรสชาติที่เชฟใหญ่ทางญี่ปุ่นต้องการได้ อันเนี้ยมันก็คือการแข่งขันการต่อสู้ โดยเฉพาะการแข่งขันทางด้านการตลาดค่ะ ที่เราจะต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ต่อสู้มากกว่าที่ลูกค้าจะรู้จักร้านเรา และร้านเราจะสามารถ แข่งขันและขึ้นมายืนหนึ่งได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีประสบการณ์ในด้านนี้บ้างไหมคะ?